สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนพชร์ อานนท์ร่ายยาวสงสารแตงโมจับใจไม่สงสัยทำไมรักพ่อมากกลายเป็นประเด็นร้อนของวันนี้สี่มีนาคมหกห้าหลังจากที่คุณแม่ของแตงโมนิดาได้ไปออกรายการดังจนนำมาสู่ดราม่าครั้งใหญ่กระแสตีกลับคุณแม่จนเกิดแฮชแท็กมีแม่เมื่อพร้อมโดยนอกจากชาวเน็ตจะออกมาแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นนี้แล้วเหล่าดาราคนดังหลายคนก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวเช่นกันอย่างล่าสุดพชร์ อานนท์ก็ได้โพสต์อินสตาแกรมบอกว่าสงสารแตงโมถ้าเธออยู่เธอคงเสียใจแย่เลยเนอะพร้อมทั้งบอกอีกว่าฉันไม่สงสัยแล้วว่าทำไมเธอถึงรักพ่อเธอนักในระหว่างที่คนทั้งประเทศเขาสู้เพื่อเธอแต่บางคนเขาสู้เพื่อเงินฉันสงสารเธอจริงๆกระติกเธอต้องออกมาพูดความจริงให้คนทั้งประเทศรู้แล้วล่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับแตงโมบนเรือเธอจะเก็บความลับนี้ไปจนวันตายเลยเหรออย่าลืมนะลูกเธอโตขึ้นทุกวันเธอก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปเธอเคยบอกว่าแตงโมจากไปยังทิ้งเรื่องไว้ให้เธอลำบากอีกตอนนี้เธอมีโอกาสตอบแทนพระคุณแตงโมที่เลี้ยงเธอกับลูกแล้วเธอต้องทดแทนแล้วเธอทำเพื่อแตงโมแล้วกันแตงโมจะได้ไปดีชีวิตเธอกับลูกจะได้ไม่มีชนะติดตัวไปจนตายเธอกับลูกจะอยู่ยังไงถ้าเธอไม่พูดความจริงสงสารแตงโมพร้อมทั้งบอกต่ออีกว่าอุตส่าห์ตามข่าวจนตาโบเขียนบทกะว่าจะเอารางวัลออสการ์สรุปจบเอาดื้อๆเถียงกันแทบตายเรื่องไฟสะพานพระรามแปดเรื่องใบพัดตกน้ำเงาโน่นนี่นั่นแนบฟังเสียงแทรกยังฟังรู้เรื่องสุดท้ายจบเอาดื้อๆจริงๆทำงานทำงานรอดูหนังแล้วกันฮ่าฮ่าฮ่าท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ